มาเลย มาเนี่ยแต่
เนี่ยหัวหมูหัวเดี๋ยวบ่ไปชอบปู
ปูเหรอ
ที่แบบเดี๋ยวเช้า
หลวงน้ำนี่กับหลวงคุณน้ำหมู่บ้านนี่แหละขออนุญาต
โอ้ยลุง
แล้วก็ทุกคนขอกราบไหว้บูชาให้คนหลวงน้ำเนี่ยลูกก็เข้ามา
ก็ขออนุญาตทางเจ้าของพญาลอเนี่ย
วัดคุณ
มันครับมันมันอาจจะไป
ที่เป็นว่าตรงเนี้ยผมดูเมืองพะเยาเนี่ย ตอนนี้ผมไปตัด เนี่ยบ้านพญาล้อเนี่ยเพราะว่าบริเวณนานามันเป็นกว้างกว่าในเมืองกว่า
องค์น้อย เป็นองค์น้อยเป็นเที่ยววัดนี้ได้ทุกได้
มาจะได้
แต่เนี่ย
เที่ยวพัฒนาวัดจะได้มา
คนต้อง ดังเดิม
ครับ
รูปโลขนาดจะได้สูง
สามนิ้วสามนิ้ว
สามนิ้วประมาณสามนิ้ว
สองนิ้ว
ดึงก่อน ดึงก่อนนะ เอาเลยเอาเลย
ครับขออนุญาตกับเรียนนะครับ กรณี เจ้าพ่อพญาลอนะครับองค์นี้นะครับ ความศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เด่น ก็คือปกปักรักษา พี่น้องของคนเวียงลอ ส่วนมากจะไม่ได้รับอุบัติเหตุ อย่างที่สอง ขึ้นชื่อก็การขอ เรื่องการลูกหลาน ไปสอบเป็นข้าราชการ อันนี้แน่นอนครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการ ขอพรต่างๆส่วนมากจะให้คนที่ไกลๆ ครับผมสำหรับขององค์เจ้าพ่อพญาลอ นะครับ
ครับที่จริงแล้ว พญาลอองค์นี้ครับก็เป็น ที่ยึดเหนี่ยวสักการะของ ชาวลูกหลานคนเมืองลอนะครับ ที่จริงแล้วหลักฐานศิลาจารึก ที่องค์พญาลอนะครับว่าเกิดขึ้นปีไหนพศไหนนั้นคือเราเราทางเวียงลอเราไม่ไม่เจอหลักฐานศิลาจารึกที่แน่นอนนะครับแต่มีปีหนึ่งครับเราเจอหลักนะครับหลักศิลาจารึกอีกหลักหนึ่งนะครับว่าระบุถึงว่า ปีพศหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า องค์พญาลอก็ได้ร่วม ทำสู้รบนะครับศึกสงครามนะครับไปช่วยขุนชินที่หิรัญเงินยางเชียงแสนนะครับได้รับชัยชนะมาซึ่งตอนนั้นนี่ เอเวียงลอก็ ได้รับ นับหนึ่ง หนึ่งในจำนวนของสามสิบสองพันนาจากภูกามยาวนะครับสรุปแล้วก็ เป็นทหารกล้านะครับตอนนี้ลูกหลานก็เป็นที่ สักการะบูชานะครับ